สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เจอกับคุณครูนุกอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรายังอยู่กันที่หน่วยที่หนึ่งจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน วันนี้คุณครูสอนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนค่ะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะนักเรียน เราก็มีการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหาจำนวนที่มาก และการเรียงลำดับจำนวนจากจำนวนที่มากไปหาจำนวนที่น้อย นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับเรื่องราวสนุกๆของตัวเลขกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการเรียงลำดับจำนวนกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้มีอะไรสนุกๆรอเรากันอยู่บ้าง
การเรียงลำดับจำนวนเราต้องอาศัยหลักในการเปรียบเทียบจำนวนมาเป็นตัวช่วยเพื่อทำให้ทราบว่าจำนวนไหนมีค่ามากหรือน้อยที่สุดค่ะซึ่งหลักการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักเท่ากันนั้นเราจะต้องเริ่มจากเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักร้อยก่อนถ้าจำนวนใดมีค่าของตัวเลขในหลักร้อยมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าแต่ถ้าจำนวนใดมีค่าของตัวเลขในหลักร้อยเท่ากันให้เปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักสิบถ้าค่าของตัวเลขในหลักสิบของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าแต่ถ้าค่าของตัวเลขในหลักสิบเท่ากันให้เราเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักหน่วยถ้าจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าค่ะ
เด็กๆลองทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนด้วยโจทย์ต่างๆเหล่านี้กันดูนะคะแม่เป็ดไปว่ายน้ำก่อนดีกว่า
น้องๆมาช่วยกันเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้โดยเลือกเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าให้ถูกต้องนะคะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้โดยเลือกเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าให้ถูกต้อง
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆคงเปรียบเทียบจำนวนกันได้คล่องแคล่วแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็มาสนุกสนานกับการเรียงลำดับจำนวนกันเลยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนั้นมีทั้งการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก และการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยค่ะ ซึ่งการเรียงลำดับจำนวนในทั้งสองแบบนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าเราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยได้อย่างไรค่ะ เด็กๆเห็นตะกร้าบรรจุไข่เป็ดเหล่านี้กันไหมคะ ในตะกร้าแต่ละใบมีไข่เป็ดจำนวนแตกต่างกันนะคะได้แก่ ตะกร้าที่มีไข่เป็ดหนึ่งร้อยยี่สิบฟองหนึ่งร้อยฟองสี่ร้อยห้าสิบฟอง และสามร้อยฟองค่ะ เด็กๆเห็นตะกร้าบรรจุไข่เป็ดเหล่านี้กันไหมคะในตะกร้าแต่ละใบมีไข่เป็ดจำนวนแตกต่างกันนะคะได้แก่ ตะกร้าที่มีไข่เป็ดหนึ่งร้อยยี่สิบฟองหนึ่งร้อยฟองสี่ร้อยห้าสิบฟอง และสามร้อยฟองค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าไข่ในตะกร้าใบไหนมีจำนวนน้อยที่สุด เก่งมากค่ะเด็กๆตะกร้าที่มีไข่จำนวนหนึ่งร้อยฟองคือตะกร้าที่มีไข่น้อยที่สุดค่ะ ถ้าเด็กๆสามารถตอบได้ว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนน้อยที่สุดแล้วรับรองว่าเด็กๆจะต้องเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากได้อย่างไม่ยากแน่นอนค่ะ มาดูกันนะคะว่าเพราะอะไร
นั่นก็เป็นเพราะว่าการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนั้นเราจะเริ่มจากการหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนค่ะโดยใช้หลักการเปรียบเทียบจำนวนที่เริ่มจากการเปรียบเทียบจำนวนในหลักร้อยก่อนค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย สี่ร้อยห้าสิบ และสามร้อย ลองเปรียบเทียบจำนวนในหลักร้อยกันดูแล้วเด็กๆจะเห็นว่าหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นจำนวนที่มีค่าของตัวเลขในหลักร้อยน้อยที่สุดนะคะเราจึงต้องนำสองจำนวนนี้มาเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักสิบกันต่อค่ะ โดยหนึ่งร้อยยี่สิบมีค่าของเลขโดดในหลักสิบคือสองสิบส่วนหนึ่งร้อยมีค่าของเลขโดดในหลักสิบคือศูนย์สิบเมื่อเราเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นว่าสองสิบมากกว่าศูนย์สิบดังนั้นหนึ่งร้อยจึงเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดในจำนวนทั้งสี่นี้ค่ะ เมื่อเราได้จำนวนที่น้อยที่สุดมาแล้วขั้นตอนต่อไปของการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากก็คือการหาจำนวนที่ค่อยๆมากขึ้นจากจำนวนที่น้อยที่สุดตามลำดับค่ะหรือให้พูดให้ง่ายก็คือการหาจำนวนที่น้อยที่สุดในบรรดาจำนวนที่เหลือไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเรามาพิจารณาจำนวนที่เหลือในตัวเลขชุดนี้แล้วจะเห็นว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะเพราะเราได้เคยเปรียบเทียบไปแล้วในครั้งแรกที่ใช้การเปรียบเทียบตัวเลขในหลักร้อยไปค่ะดังนั้นจำนวนต่อมาคือหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ คราวนี้เราก็เหลือจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย แล้วล่ะค่ะ มาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ เริ่มจากการเปรียบเทียบตัวเลขในหลักร้อยกันเช่นเดิมค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า สามร้อย เป็นจำนวนที่น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ เพราะ สามร้อย มีค่าของเลขโดดในหลักร้อยคือ สามร้อย ส่วน สี่ร้อยห้าสิบ มีค่าของเลขโดดในหลักร้อยคือ สี่ร้อย เมื่อเราเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นว่าค่าของตัวเลขในหลักร้อยของ สามร้อย มีค่าน้อยกว่าค่ะ ดังนั้นจำนวนถัดไปของการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากจึงเป็น สามร้อย และ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ และนี่คือหน้าตาของการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากของตัวเลขชุดนี้ค่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อย และ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากไม่ยากเลยนะคะ หลักการสำคัญก็คือหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนค่ะ จากนั้นจึงหาจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับค่ะ เด็กๆลองมาฝึกเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากกันดูนะคะ โดยแม่เป็ดจะให้ลูกเป็ดเป็นคนแนะนำน้องๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สองร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยสี่สิบสอง เจ็ดร้อยแปดสิบห้า เรามาฝึกเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากกันนะครับ
เพื่อนๆเก่งจังเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้การเรียงลำดับจากน้อยไปหามากของตัวเลขชุดนี้ที่ถูกต้องกันแล้วล่ะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยยี่สิบเก้า ห้าร้อยสี่สิบสอง และเจ็ดร้อยแปดสิบห้าครับ ยังมีตัวเลขอีกหนึ่งชุดนะครับผมอยากให้เพื่อนๆช่วยผมเรียงลำดับจากน้อยไปหามากอีกสักข้อได้ไหมเอ่ย
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หกร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เก้าร้อยยี่สิบห้า ให้น้องๆเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากครับ
เราได้การเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากกันอีกข้อแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หกร้อยห้าสิบสอง และเก้าร้อยยี่สิบห้าครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนั้นไม่ยากเลยนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันบ้างนะคะ การเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยมีหลักการคล้ายกันกับการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากค่ะ แต่แทนที่เราจะหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน เราจะเปลี่ยนเป็นการหาจำนวนที่มากที่สุดก่อนค่ะ จากนั้นจึงค่อยหาจำนวนที่มากที่สุดในจำนวนที่เหลือไปเรื่อยๆ โดยใช้หลักการเปรียบเทียบจำนวนเช่นกันค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สี่ร้อยเอ็ด แปดร้อยสาม สองร้อยยี่สิบห้า และ หกร้อยสามสิบสอง เด็กๆบอกแม่เป็ดหน่อยสิคะว่าจำนวนไหนมีค่ามากที่สุด ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เมื่อเรานำจำนวนเหล่านี้มาเปรียบเทียบกัน โดยเริ่มเปรียบเทียบตัวเลขในหลักร้อยกันก่อนค่ะ เด็กๆจะเห็นว่า แปดร้อยสาม เป็นจำนวนที่มีค่าของตัวเลขในหลักร้อยมากที่สุด ดังนั้น แปดร้อยสาม จึงเป็นจำนวนที่มากที่สุดค่ะ ได้จำนวนที่มากที่สุดกันแล้ว เราก็มาหาจำนวนที่มากที่สุดในจำนวนที่เหลือกันต่อเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ จำนวนนั้นก็คือ หกร้อยสามสิบสอง นั่นเองค่ะ เพราะเมื่อเรานำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักร้อย เราจะเห็นว่า หกร้อยสามสิบสอง เป็นจำนวนที่มากที่สุดค่ะ ดังนั้นจำนวนต่อไปของเราก็คือ หกร้อยสามสิบสอง นั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปเราก็มาเปรียบเทียบจำนวนที่เหลือกันต่อเลยนะคะ ระหว่าง สี่ร้อยเอ็ด กับ สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ จำนวนไหนมากกว่ากันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สี่ร้อยเอ็ด มากกว่า สองร้อยยี่สิบห้า เพราะค่าของตัวเลขในหลักร้อยมีค่ามากกว่านะคะ ดังนั้นเราจึงได้การเรียงลำดับจากจำนวนมากไปหาน้อยของตัวเลขชุดนี้แล้วก็คือ แปดร้อยสาม หกร้อยสามสิบสอง สี่ร้อยเอ็ด และ สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
เพื่อนๆทราบหลักของการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันแล้วนะครับ เพื่อนๆลองช่วยผมเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันหน่อยนะครับ
หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ห้าร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ให้น้องๆเรียงลำดับตัวเลขจากมากไปหาน้อยครับ
เพื่อนเก่งจังเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยของตัวเลขชุดนี้กันแล้ว นั่นก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ห้าร้อยสี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองครับ
สามร้อยยี่สิบหก เจ็ดร้อยสี่ แปดร้อยยี่สิบสี่ เจ็ดร้อยสิบสอง ให้น้องๆเรียงลำดับตัวเลขจากมากไปหาน้อยครับ
และนี่ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยของตัวเลขชุดนี้นะครับ แปดร้อยยี่สิบสี่ เจ็ดร้อยสิบสอง เจ็ดร้อยสี่ และ สามร้อยยี่สิบหก ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เราก็สามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก และจากมากไปหาน้อยกันได้แล้วนะคะ แม่เป็ดว่าเด็กๆคงพร้อมตะลุยกับแบบฝึกหัดสนุกๆกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ไปกันเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนเพราะเราคู่กัน น้องๆ มาช่วยกันบอกหน่อยนะคะ ว่าการเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก จากมากไปหาน้อย หรือไม่มีการเรียงลำดับจำนวนกันนะ น้องๆ คะ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก น้องๆ ต้องเรียงจากจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด แล้วเรียงไปตามจำนวนที่มีค่ามากขึ้น และจำนวนที่มากที่สุดจะอยู่ท้ายสุดค่ะ
ถ้าน้องๆ จะเรียงลำดับจากจำนวนจากมากไปหาน้อย น้องๆ ต้องเรียงจากจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ตามด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยลง และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดจะอยู่ท้ายสุดค่ะ น้องๆ ต้องหมั่นทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในครั้งหน้าพี่จะพาน้องๆ ไปเที่ยวที่ไหน ต้องมาลุ้นกันดูนะคะว่าจะไปที่ไหนกัน สำหรับคราวนี้พี่ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากและการเรียงลำดับจากจำนวนที่มากไปหาน้อย วันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้มากมายเลยนะคะ ถ้า นักเรียน รับชมรับฟังกันจบแล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะไปทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะในหน้าที่ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนี้คุณครูนุกก็ขอลานักเรียนไปก่อนแล้วเจอกับวิชาคณิตศาสตร์ใหม่ในคาบหน้าสวัสดีค่ะ
พวกเราชาวโรงเรียนขันเงินต่างก้าวเดินด้วยความมั่นใจเหลืองแดงสดใส ก้าวไปด้านการศึกษา ไปเรียนที่มีคุณธรรมเชิดชูล้ำเรื่องภูมิปัญญาแหล่งศึกษา พัฒนาวิชาการ ลูกเหลืองแดงร่วมแรงร่วมใจมีวินัยรักษาบัคคีเกียรติศักดิ์ศรี เรามีด้วยใจกล้าหาญ รักกีฬายิ่งกว่าสิ่งใดฝึกมีชัยมีความชำนาญร่วมสร้างผลงานด้วยใจมั่น ลูกเหลืองแดงจิตใจเข้มแข็งแรงกล้า รอล้อมปัญญา ก้าวหน้าอย่างไม่ไว้วัน เจ้าคุณเล่า ผู้ก่อเกิดโรงเรียนนั้น พระคุณท่านสร้างทุกคนให้เป็นคนดี